สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุกาสะอุกาสะพุงขาทั้งหลายขอให้ขอขอไหวอุปคุตตนประเสริฐมีศักมีศักมีศักดาเลิศมีศักดาเดชเลิศปรากฏทรงไอ้ทรงเกียรติอย่างนั้นทรงเกียรติสดิสขินา กว่าอรหันตาเจ้าทั้งหลายฝูงขาทั้งหลายขออาราธนามหาเจตเจ้าผู้มีอาคมแก่กาจงพระเสด็จจงพระเดชเดชน้ำคงคามาผจญมาผจญมารหายด้วยพระคาถาว่าอุปคุตโตมหาเทโรชิตชนิภูโตสมุทัยโยเอกามโรเตชะมาโรปรายันตัวผุงขาทั้งหลายขออาราธนามหาเถระเจ้าจงเผชิญมาจงเผชิญมารทั้งหาไตลุมฟ้าและเวหาและเวหามีหนภายบนแต่อกนิทาเป็นเขาตลอดถึงตลอดถึงนาโคตมนุษย์สาเทวาผู้ผู้มีใจผู้มีใจสาหุดโกธาโกธรธรรมเอาคือวาง
โอ้ครับ ครับนั่นคือแหละ
โกดโกธรธรรมผู้ใจดำบ่หุงหนาบ่หุงหนามืดมุงบังมัวกำไฟเหนืออกกำไฟเหนือตกไตทั้งที่ไกลและที่ไกลตะวันออกและตะวันตกขออย่างไรบอกบอกเขตภูมิสถานอันพุงขาทั้งหลายฟังธรรมพระเทศนาในสถานที่นี้ขออัญเชิญพระอาทิตย์พระอาทิตย์ตราวิเศษใสแสงพระจันทร์แห่งเฮืองโลกอังคารอังคารโผกไผยันพุทธพุทธพุทธหัตพันอย่างไรแววแววเขียวสุกเสาเที่ยวคอยระวังบังแบดไว้เทพไทยตนลือสาพรหมเมติพรหมเมตมิไตสถานอันอันอีส่วนพันภายคือรัศมีแผ่เตโช ภาพศัตรูมันหายให้คุ้มเขตภูมิสถาน อันพุงขาทั้งหลายจักย่อยจักย่อยยกทันฟังย่อยยกทันและฟังเทศ องค์เทองค์พระองค์เทเวศจงรักษา ขจัดมารหดหายให้ฟันให้พันภายกับหนี ยา ยาหายาหาวีหางเขตที่นี้ก็ข้าเทินโยโยอุปคุตโตมหาเทโรยังยังอุปคุตตังมหาเทรังกายพันธนัง มารัชวิมารัสสชีวังสัพเพยัคขา ปรายันตุสัพเพพยาปรายันตุสัพเพปิศาจจะ สัพเพปิศาจจะ ปรายันตุฝูงผียักษ์และผีเสื้อฝูง อ่าฝูงเป็นหมู่ พญามารสถานทั้งหลาย มีใจอันมักผ้าแพ้ ตนประเสริฐสัพพัญญู ปรายันตุจงพันภาย ออกหนีจากประเทศเขตนี้ก็ข้าเถิน
สาธุสาธุอ่าตักุน้ำเลย
สาธ
ตักเอาน้ำมาโลดบัด
ขออัญเชิญพระพุทธเจ้าขึ้นสู่เมืองแม่น โอ้โหมันบ่ได้ทองกับปากเนาะ
เออซ้ำนี้ก็ได้
ตะกี้ก็มีแต่ผมมาเฮ็ดแทนเนาะก็ข่อยก็หัวก็เฮ็ดปีนี้มาเอาให้
อืมอืมเอา
เสียวกันอยู่
ไปบ่ได้ทองเนาะ
ขณะนี้กำลังตักน้ำพระครับ
อืม แอบจุดเลยดินี่
ตักน้ำพระอุปคุตครับอัญเชิญพระอุปคุตขึ้น
ทำนี่แหละ
ไปอยู่บุ
เป็นพิธีพิธี
กองบุญเพื่อขอบ
พิธีพิธีเพิ่นเป็นพิธี
อ้าวเรื่องผมมาเป็น
เพื่อบ่มีมีเปียดมีม่านครับเอามากันเดินทาง
ห้าพันเชิญเชิญ เชิญไปหันเฮานั่น
เอาเชิญเด้อครับพระอุปคุตเชิญแล้วเชิญแล้วครับเชิญแล้วครับ
ได้อยู่อยู่ใน
ไป